สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านนะครับ ช่วงนี้เพชรก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไม่ค่อยได้ทำคลิปเหมือนเดิมครับ ก็ต้องรอกลับสกลก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปทำคลิป คิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้าง สบายดีกันหรือเปล่า ฝนตกหนักช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ตัดหญ้าครับบริเวณรอบๆบ้านนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกัน ทำคนเดียวนะครับ ค่อยๆทำไปทุกวันวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็เหมือนการได้ออกกำลังกายนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่หน้าบ้านนะฮะ มีมุมติดริมคลองนะครับผมก็ดูสะอาดสะอ้านขึ้นมาบ้างนะครับผม แต่ช่วงริมคลองนะครับ ก็ยังตัดลงไปตัดไม่ได้นะครับ น้ำมันเยอะนะครับ ก็กลัวตกเหมือนกันนะครับผม ตัวอ้วนๆกลิ้งตกไปใครจะช่วยเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ก็มีคุณลุงนะครับ พอดีแวะขี่เรือผ่านมานะครับผม ก็เลยสอบถามไปดูคลิปกันนะครับ
ลุงมากู้เบ็ดเหรอ
ไอ้นี่ละกระป๋อง
กระป๋องได้ไหม ได้ปลาไหม
ก็พอได้มั่งตัวไม่ใหญ่
อ๋อ ดูเฉยๆ ไม่มีอะไร
ไม่เออขนาดตัวเล็ก
มันมีกุ้งไหมลุงเดี๋ยวนี้
ๆมีเริ่มมีแล้วกุ้ง
เหรอ
แต่ตัวไม่ตัวมันก็ไม่โตนะ
ตัวเล็ก
เพราะว่าถ้าตัวโตมันเข้าไอ้นี่ไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยถ้าตัวโตมันเข้าได้ตะกร้ามันก็ติดตะกร้าตัวไม่เข้า
อ๋อ
นี่อันนี้ก็มีมาสองตัวเนี่ย
ใช้กุ้งเหรอครับ ตัวใหญ่ไหมลุงดูหน่อย
อ่า เดี๋ยวให้ดูตัว แต่ตัวไม่โตมากหรอก เนี่ยนี่ก็นี่ก็ปลาเนี่ยดูตัวนี่
ต้องใส่กระป๋องไว้ใช่ไหม โอ้ ปรากฏ
ปรากฏ เดี๋ยวจะให้ดู
เอาอะไรใส่ลุง ไม่ได้ใส่
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ อ๋อ กุ้งก็เข้าเหรอลุงโอ ต้องเอากล่องใหญ่เหรอลุง
ฮะ
ต้องเอากระป๋องใหญ่กว่านี้ใช่ไหมลุง
เนี่ยก็กระป๋องเท่านี้แหละไอ้เป๊กเนอร์ ลงไปไหน นี่ไง
โอ้โห กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่อยู่นะลุง
นี่อย่างนี้มันเล็กนะ
เล็กเหรอ มีตัวใหญ่กว่านี้เหรอลุง
อืม โอ้ยธรรมดานี่ตัวหนึ่งสามสี่ขีดนะ
โอ้โห
กล้ามนะกล้ามมันแค่นี้
เดี๋ยวผมนั่งตกไม่รู้จะกินหรือเปล่า
ไม่กินไอ้อย่างนี้มันมันก็ไม่แน่
<laughs>
ตกตื้นๆนะบางทีมันก็ไม่แน่เนี่ย
อ๋อ เข้ามาสองตัวเหรอลุง
ได้สองตัว
โอ้โห
บางทีแล้วก็บางทีมันก็เราก็ไม่ได้บางทีมันหนีบแค่ครึ่งเดียวแล้วมันก็ตายเน่ากินไม่ได้
อ๋อ
ถ้ามันเข้าไม่สุดตัวนะแบบไอ้ไอ้กระป๋องนี่มัน มันมันหนีเร็วไงหนีเร็วนี่มันออกมาแต่ก็ไปไม่ทันพ้นปีบกระป๋องหนีบก่อน หนีบตามตัวตามห่วงเงี้ยอีนายโป้มาจากไอ้นั่นก็
อ๋อ อืม
หอยกิน ปูกิน แล้วมันก็เน่าเราก็ไม่ได้กิน
ครับ วันหนึ่งได้เยอะไหมครับกุ้ง
ก็ประมาณ
สาม
สามสี่ตัวห้าตัวเนี่ย
สามสี่ตัวอ๋อแสดงว่ายังไม่เยอะต้องรอหน่อย
มันยังไม่เยอะ ธรรมดาเมื่อเมื่อเมื่อก่อนห้าสี่อ่ะ วันหนึ่งเป็นสิบสิบตัว
โอ้โห
เราเนี่ยลงเนี่ยเราเราลงข่ายกลางคลองเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยกล้ามเนี่ยกล้ามเป็นศอก
โอ้โห
ตัวหนึ่งสามสี่ขีดน่ะก็ยังก็ยังพอมีได้
โอ้โห
แต่เนี่ยมันไม่มีมาสองสามปีเพิ่งจะมามีนี่แหละ
ต้อง อ๋อ
เนี่ยมันเพิ่งจะมามีเนี่ยมันห่างมันหายไปสองปี
ครับ
ไม่มีเลย
ครับ ขอบคุณมากครับลุง
จ้ะแบบมันไอเนี่ยมันมันโดนยาแบบว่าพอน้ำน้อยๆพอมีเยอะเขาเขาก็เอายาโรยลง
เป็นยังไงกันบ้างครับ
มันก็
วิถีชีวิตชาวริมคลอง อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ หาปลากิน ตกเย็นก็นั่งชมวิวทิวทัศน์ บรรยากาศริมน้ำ กลิ่นน้ำ ลมเย็น ดูมีความสุขมากครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมคลิปเพชรจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คิดถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ สวัสดีครับ